จำเป็นต้องมา สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยายสุ่มจำเป็นต้องมา โทรศัพท์ยายสุ่มเจ๊ง
เอาซะ เอาสิเอา
<laughs> มาเสียอีกแล้ว โลตัสบางปูจ้ะ มาเสียเงินถอยโทรศัพท์ใหม่ พี่น้อง จอดำเคิ่งจอแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ๊ย
แบ่งคิดจากโปรโมชั่นร้านร้านเดียวแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ
จอดำเคิ่งจอแล้ว
เจอกันแล้วค่ะคุณลูกค้า รับฟรีกันไปเลยค่ะ
ป้ากับหลานเพิ่น บ่แล้วดอกพี่น้อง ลืมบัตรประชาชน ซิมเข้าบ่ได้ สิได้กลับมาใหม่อีก เปลี่ยนกระเป๋าสะพาย คันบ่ได้เอาใส่กระเป๋า มาเบิดซุอย่าง ตัดซิมมันจะต้องยื่นบัตรประชาชนพี่น้อง จั่งสิตัดซิมได้ ป้ากับหลานย่างอย่างไวเลย พี่น้อง ได้กระเป๋าบักใหญ่ โอ้ อะไรอ่ะ จะเอาอะไร ทำไม ทำไมอ่ะ
ปวดเยี่ยวจะเยี่ยวไหม
ไม่ก็ไป
ไม่ต้องข้ามนะ
กินไอติมหมดไปกี่แท่งแล้วเนี่ย ฮะ โทรหาพี่หมู ว่าจะมาทันไหม พี่หมูบอกยังเรียนอยู่
ล้างจังมาสิ
เออ สิเป็น
มันใส่ได้อยู่กับสิเปล่า มันจะตัดขึ้นไหนเดี๋ยว
กะซิมในเครื่องนี่แหล้ว
มันก็ได้ตัด เอาวันนี้มันก็ใส่ได้แต่
เอาจัดขึ้นคือเก่า ซิมเครื่องมันพัน เครื่องใหม่น่ะใส่ได้แต่หลาย โทรออกโทรหยัง เพราะว่า
เครื่องใหม่หรือเครื่องเก่า
เครื่องเก่าซิมมึง <laughs> ซิมมันอยู่ในเครื่องเก่า เพราะว่าไปใส่เครื่องใหม่บ่ได้ ซิมมันใหญ่กว่า ก็เลยต้องไปแจ้งทางที่ระบบโทรศัพท์เฮา ตัดซิมให้มันน้อยลง มันดำเคิ่งจอแล้วพี่น้อง ข้อยแนมบ่เห็นเลยนะ ข้อยแฮ่งถ่ายเบิ่งว่ามันสิลงได้บ่ ดำไปเคิ่งจอละ บ่เห็นปุ่มหยังเลยเด้ แฮ่งลองเบิ่งซื่อๆ ลองถ่ายเบิ่งซื่อๆ พู้น ธรรมชาติเขียวๆ อยู่ข้างโลตัสพี่น้อง <laughs> ยายสม ยายสม บ่เห็นหยังได ปุ่มโทรศัพท์มันดำขึ้นมาเคิ่งจอแล้วนะพี่น้อง ดำมาเคิ่งจอแล้วบ่เห็นปุ่มหยัง ปุ่มที่สิแบบว่า <laughs> กดกล้องหรือว่ากดพักกล้องกดหยังอยู่ บ่เห็นเด้พี่น้อง อันนี้อยู่โลตัสบางปู โทรไปหาลูกชายว่าใส่พามา กลับไปบัตรประชาชนอยู่บ้านกลับมาใหม่ พี่น้อง ลูกชายยังเรียนอยู่ ลูกชายยังเรียนอยู่ เบิ่งสิพักเครื่องก็บ่เห็นปุ่มกด ข้อยละนาย โอ้ย เอ้า ไปแอบอะไรตรงนั้น ขึ้นรถก่อนเร็ว ป้ายังไม่รู้เลยว่าได้กี่นาทีแล้วที่ถ่ายเนี่ย ไป ขึ้นรถไป
วันนี้วันไม่ทิ้งของ
ไม่ อ๋อ ให้เข้าห้องน้ำไม่เข้าว่างั้นเถอะ
ไม่เข้าไง
ไปนั่งที่ตัวเองเลย
หมดไหมน่ะกระเป๋า
หนูเอาวางไว้ข้างบนหนูอะ ข้างหลังอะ เนี่ย ตรงเนี้ย
สามเป๋า สี่เป๋า
สามสี่เป๋าพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
แกได้มาโลตัสก็ศรีเกษสิบ่ 10 เป๋าผมว่า
ศรีเกษก็ 10 เป๋าพู้นแหล้ว มาโลตัสบางปูซื่อๆ สามเป๋า สี่เป๋า
นี่ มานี่ก่อน เอาไว้นี่ ยัดไว้ตีนผ้าถุง เอ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไว้ยังต้องยัดไว้ตีนผ้าถุงใช่ไหม
ได้
เอ้า ยัดลง
มันไม่มีของเน่า
ไปพี่น้องพาเมือ เบิ่งว่าลูกชายมาทันบ่ ข่อยบ่เห็นหุงหยังเลย พี่น้อง ตัวหนังสือ
ขา
คุณว่ามันอ้วนขึ้นเรื่อยๆ
ใคร ไอ้ตัวการ์ตูนน่ะเหรอ
ไม่
ตัวเองมันอ้วนเรื่อยๆ อยู่แล้ว มันก็กินเยอะเกินอ่ะ แม่เขาบอกให้มาลดความอ้วน ไม่ใช่มาเพิ่มความอ้วน
มากำลังผอมเลย
ตอนมาก็ผอมหุ่นดีอ่ะ เด็กน้อย อันร้อยเอ็ดพี่น้อง
เอาขามือออก
สรุปได้ไหม
สรุปอะไรล่ะ
สรุปมาใหม่
พี่น้องสิพาเมียบ่แล้วดอก ก็สิกลับมาใหม่ เบิ่งว่าลูกชายสิเลิกเรียนมาทันบ่
เขาเปลี่ยนกระเป๋า มันจะมีอะไรหลง มันหลงจริงๆ โอ้
เปลี่ยนกระเป๋าสะพายแล้วก็บ่ได้บัตรประชาชน มันบ่ได้อยู่ในกระเป๋าตังค์ มันอยู่ในกระเป๋าข้าง
บัตรประชาชนมันก็สิอยู่ในกระเป๋าเงินตั๊วเนาะ
มันบ่ได้ใส่กระเป๋าเงิน มันใส่กระเป๋าข้าง มันใส่ตอนไปหาหมอแหละ <laughs> ก็หยิบออกหยิบเข้า <coughs> โอ้ย โอ้ย
ก็มาเรียนก็เมียนของสันตัว ไปทางนอกมากันได้ยังไง โอ้ย เรากินอะไรดีเย็นๆ เบื่อ
สำนักงานขนส่งนะพี่น้อง สมุทรปราการตรงข้ามกับโลตัส โลตัสบางปู